อัปเดตใหม่ล่าสุด Trucker of Europe 3 เวอร์ชัน ศูนย์จุดสี่ห้า วันที่ สิบห้า มีนาคม หกเจ็ด จะมีอะไรกันบ้างนั้นไปดูกันเลยครับผม
ของดีทักษิณทินใต้มีมากมายหญิงชายเชิญชิม ลองก้องเมืองนาราขึ้นชื่อลือชารสหวานเนื้อนิ่มปัตตานีมีบูดูชา
หนึ่ง สามารถขึ้นไปดาดฟ้าเรือได้ อัปเดตที่หนึ่งนะครับ เรือเฟอร์รี่นะฮะ สามารถขึ้นไปชั้นสอง ชั้นสามของเรือได้นะครับ เมื่อก่อนนะครับ บันไดตรงนั้นมันไม่เปิดนะฮะ เดี๋ยวตอนนี้นะครับมันเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยนะครับ ว่าบนวิวจะเป็นไงบ้างนะฮะ ไปเลย นี่ครับ เดินลงมาเนาะ เห็นได้ยินเสียงนกกันไหมมีเอฟเฟกต์เสียงนกไว้นะครับ เขาก็อัปเดตเพิ่มเสียงนกเข้ามานะ นกนางนวลเนาะ <coughs> นี่ครับขึ้นได้แล้วครับทางนี้ ขึ้นไปนี่ครับบรรยากาศวิวชั้นสองนะฮะประมาณนี้นะครับ นี่ชั้นสองนะฮะแล้วก็มีห้องกับห้องข้างล่างน่าจะเป็นห้อง ห้องอะไรอะไรกัปตันอะอะไรอะสะพานเรือ เอออะไรสะพานเดินเรืออะไรอะนะ แล้วก็ชั้นที่สามนะครับ ก็จะเป็นดาดฟ้านะ นี่ครับดีดาดฟ้านะฮะขึ้นทางนี้เลยครับ แล้วก็น่าจะเป็นห้องข้างบนสุดน่าจะชมวิวได้มั้ยเข้าไม่ได้ด้วย <laughs> ล็อกห้องนะนี่ นี่ครับวิวประมาณนี้นะฮะ ใครที่เบื่อเบื่อนะครับ ก็ระหว่างขึ้นเรือแล้วก็สามารถขึ้นมาชมวิวได้นะครับนะหรือไม่ก็ถ่ายรูปสวยๆกันได้เนาะเดี๋ยวไปดูอัปเดตต่อไปกันเลยครับ สอง ขึ้นเรือได้โดยไม่ต้องจ่ายเงิน อัปเดตต่อไปนะครับเขาก็จะมีการเพิ่ม Fast Travel เข้ามานะครับ คือเราจะไม่ต้องจ่าย ห้าร้อย ดอลลาร์ครับ แถมเราจะไปถึงอีกฝั่งได้อย่างเร็วเลยครับสำหรับใครนะครับที่อยากชมวิวแล้วก็อยากเสียตังค์นะฮะก็จ่าย ห้าร้อย ดอลลาร์ไปเลยนะครับ ส่วนผมนะครับจะเลือก Fast and Travel ครับผม นี่นะครับก็ต้องดูโฆษณาก่อนนะฮะไอเกมนี้เป็นโฆษน่าจะเป็นสปอนเซอร์หลักของ Trucker นะ เพราะโฆษณาทุกโฆษณาจะเป็นเกมนี้ตลอดเลยครับนะไอฟุตบอลไลโชว์เนี่ยเออนี่ครับเราก็มาถึงอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ โดยที่เราไม่ต้องรอนานนะครับ เป็นสิบนาทีนะฮะเรามาถึงอีกฝั่งแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปขึ้นอีกฝั่งกันเลย นี่นะครับเราถึงอีกฝั่งแล้วนะครับ เย้อัปเดตต่อไปเลยสามแก้บั๊กป้ายชื่อเมือง อัปเดตต่อมานะครับ จะมีการแก้บั๊กตรงป้ายนะครับ เมื่อก่อนนะครับ เวลาเราจะขยับจอไปมาเนี่ย ป้ายมันจะแบบแหลกนะฮะมันจะแบบจางหายไปนะครับ ตอนนี้นะครับ ป้ายก็เวลาขยับนะป้ายก็ยังเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เขาปรับให้มันดีขึ้นเลยนะครับ คือมันจะไม่แหลกนะฮะ นี่เห็นไหมป้ายสวยเหมือนเดิมเลยนะครับ โอ้ นี่ก็แก้บั๊กเยอะมากเลยนะเกมเนี้ยนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลย สี่ เพิ่มไดนามิกความสมจริงของพวงมาลัย อัปเดตต่อไปนะครับก็จะเป็น dynamic นะครับของพวงมาลัยนะฮะพวงมาลัยนะครับก็จะเพิ่ม dynamic เข้ามานะครับนี่ทำให้กับการหมุนอะไรเนี่ยสมจริงยิ่งขึ้นนะฮะนี่ไม่ lag เหมือนเมื่อก่อนนะ เลี้ยวยังไงก็แบบนี่มันจะมีพวงมาลัยย้อนกลับไปได้เห็นไหมเออเวลาหมุนปุ๊บมันจะสุดแล้วมันจะไหลลงมานะ ประมาณนี้ครับนี่ลื่นขึ้นนะพวงมาลัยลื่นดีเลยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปอัปเดตต่อไปกันเลย ห้า เพิ่มจุดนอนระหว่างทาง อัปเดตต่อมานะครับมีการเพิ่มจุดนอนระหว่างทางครับไอ้ตรงที่มันเป็นทางที่แบบเขาแยกออกไปจากถนนหลักอะนะตรงนั้นอะจะเป็นจุดพักรถนะครับตอนอัปเดตที่แล้วนะครับ ศูนย์จุดสี่สี่ นะฮะจุดพักรถเนี่ยมันจะไม่มีรูปสัญลักษณ์ให้นอนนะครับตอนนี้นะครับมันสามารถนอนได้เลยนะครับที่จุดพักรถเนาะยังมีหลายจุดนะเดี๋ยวผมพาไปเลยอีกหลายๆจุดเลย ตรงนี้นะครับจุดที่สองนะฮะ นี่นะครับจุดที่สามนะฮะตรงนี้คือจุดที่สามนะ ตรงนี้นะครับจุดที่สี่นะฮะ อันนี้นะครับจุดที่ห้าจุดที่หกนะฮะตรงนี้จะมีสองจุดนะฮะ ตรงนี้นะครับจุดที่เจ็ดนะฮะ ตรงนี้นะครับจุดที่แปดนะครับและก็จุดที่เก้าครับก็อยู่ติดกันเลยนะฮะตรงเส้นทางรถบัสช่องรถบัสนะฮะจะมานอนได้นะตรงนี้จุดที่เก้าครับ ตรงนี้นะครับจุดนอนจุดที่สิบนะฮะ หกเสียงน้ำสมจริงยิ่งขึ้น อัปเดตต่อมานะครับมีการอัปเดตเอฟเฟกต์เสียงน้ำนะฮะจะทำให้เอฟเฟกต์เสียงน้ำเนี่ยมันสมจริงยิ่งขึ้นนะครับนะนี่ ถ้าร้อนนะครับเราก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะนี่เล่นน้ำเลยอ่าเย็นนะ เออแล้วอยากนอนได้เล่นน้ำมาอยากนอนเลย <laughs> ตรงนี้อยู่เส้นทางเอโรโลเทมบูล่านะฮะ ตรงนี้นะครับที่เป็นสะพานกลับรถนะฮะที่มันรางเนาะ เราก็สามารถขับรถลงมาได้นะครับนะและทางนี้ก็สามารถขับลงทุ่งไปโกดังเลยก็ได้เลยนะฮะมีการเพิ่มเสียงนกเข้ามาในเกมมีการเพิ่มเสียงนกเข้ามาในเกมนี้นะครับนะทำให้ธรรมชาติดูแบบโอ้ยโคตรธรรมชาติเลย feel ธรรมชาติมากนะฮะเสียงนกนะฮะ แปดเพิ่มเสียงนกฮูกและกบตอนกลางคืนนี้อัปเดตต่อไปนะครับจะมีการเพิ่มเสียงกบกับเสียงนกฮูกตอนกลางคืนนะครับทุกคนฟังดูนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคน เก้า เพิ่มไฟบนเรือเฟอร์รี่ อัปเดตสุดท้ายนะครับมีการเพิ่มไฟบนเรือนะเฟอร์รี่นะครับทำให้เรือเฟอร์รี่นั้นสว่างขึ้นนะครับ นี่เรือเฟอร์รี่เราก็สว่างขึ้นแล้วนะฮะ นี่มีไฟสปอตไลท์ด้วยนะฮะโอ้สุดยอดไปเลยนะฮะ
พบกันแล้ววันเข้าพรรษาพบกันแล้ววันเข้าพรรษาน้องพรรษานั้นมาทำบุญ พี่นี้ก็มาทำบุญได้พ พบแม่คุณเพราะบุญนำพา ตักบาตรร่วมขันทำบุญร่วมกันและวันเข้าพรรษา นับตั้งแต่นั้นมาเมื่อถึงวัน